สนับสนุนโดย ชมย้อนหลังพร้อมคลิปพิเศษได้ที่แอป AIS Play และกล่อง AIS Playbox GMM Z Stream ที่สุดแห่งความบันเทิงเหนือจินตนาการ ช็อปสินค้าในสไตล์ศิลปิน fuseshops.com
เรื่องระหว่างหนูกับเขามันจบแล้วล่ะพี่
เฮ้ยแก มันก็มีเหตุผลอยู่อะนะ ถ้าเราเล่นไปทำกับเขาแบบนั้นมันก็ นะ
แล้วจะให้หนูทำยังไง
เฮ้ย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพอเวลาผ่านไปอะ อะไรๆมันก็ต้องดีขึ้นเองแหละ เหมือนอย่างหนังสือแกไง ทีแรกอะ ก็ยังทำท่าว่าจะไม่รอด แต่มันก็ยังรอดมาได้นี่หว่า
แต่หนูรักเขาอะพี่
เฮ้ย น้องเอ้ย ลองคิดดูแล้วกัน ระหว่างเขา กับความอยู่รอดของมิราจ แกจะเลือกอะไรอะ
เลือกทั้งสองอย่างไม่ได้เหรอ
มันยากมากเลยนะเว้ย ไม่เป็นไรหรอก
คุณเวเนซ่าคะ เมจิขอคุยอะไรด้วยหน่อยค่ะ
ได้สิคะ
เมจิว่า คนเรามีความสามารถต่างกันนะคะ บางคนคำนวณเก่ง บางคนทำงานศิลปะเก่ง แต่วันนี้เมจิเข้าใจแล้วค่ะ ว่าเมจิอาจจะเป็นบก.ได้ แต่ เมจิไม่สามารถเป็นบก.ที่ดีได้ ส่วนคุณเวเนซ่าเป็นได้ทั้งสองอย่างค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เมจิได้ยินมาว่าที่มาราชตำแหน่ง Marketing Director ตอนนี้ว่างอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเมจิขออนุญาต สมัครแล้วก็อนุมัติรับตัวเองเข้าทำงานเลย คุณเวเนซ่าจะว่าไหมคะ
ได้สิคะคุณเมจิ ยินดีค่ะ สักครู่นะคะ ค่ะ ว่าไงคะ ได้ค่ะ ตอนนี้เลยเหรอคะคุณหาน
ถึงมิราชเล่มนี้ของคุณจะขายดี แต่มันก็สายไปแล้ว งานเลี้ยงเนี่ยอย่างไรเสียย่อมมีวันเลิกลา ผมบอกคุณแล้วว่ามิราชไปไม่รอด
จริงค่ะ ท้ายที่สุดมันก็ไม่รอดจริงๆ แต่วาเนสซ่าก็ไม่ได้เสียใจอะไรกับมันเลยนะคะ เพราะเนสซ่าคิดว่าเนสซ่าทำดีที่สุดแล้วค่ะ
สำหรับผมคุณเป็นผู้หญิงเก่ง แล้วก็แกร่งที่สุด
จริงๆแล้วนะคะคุณหานเนสซ่าไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเก่งและแกร่งอะไรเลย กลับรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนขี้แพ้ด้วยซ้ำไป แพ้ให้กับสื่อออนไลน์ ทุกวันนี้ไม่ว่าจะหันหน้าไปทางไหนก็เห็นแต่ทุกคนก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์เล่นแท็บเล็ตกันเต็มไปหมดจนบางครั้งเนซ่าก็รู้สึกว่าตัวเอง มาทำอะไรอยู่กับสื่อข่าวโบราณโบราณกับไอ้กระดาษอะไรพวกเนี้ย มันน่าตลกนะคะ
โลกเรามันเปลี่ยนไว คุณเองก็ไม่ปฏิเสธแล้วนี่ นี่คุณ ผมมีไวน์บอร์โดปี 2006 คุณสนใจไหม
ทำอะไรกันคะฉลองเพื่อความแพ้กันเหรอคะ
คุณชนะต่างหากล่ะ
ชนะอะไรคะ
คุณจำไม่ได้เหรอ ผมเป็นคนต่อสาย โทรถึงบก.วาเนสซ่าให้กลับมาทำงานที่มิราชอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ จะว่าไปแล้วช่วงนั้นเนี่ย เนซ่าก็จ้องโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลานะคะว่าคุณหานจะโทรมาง้อไหม
คุณ ตอนผมโทรไปง้อเนี่ย คุณทำเป็นไม่สนใจนะโธ่ แล้วอะไรคือความจริงทุกวันนี้ผมยังไม่รู้จักคุณยังไม่เคยเห็นตัวตนที่แท้จริงของวาเนสซ่าเลยนะเนี่ย
แหมคุณหานอย่าพูดอย่างนั้นสิคะ ลึกๆแล้วคุณหานน่ะ รู้จักวาเนสซ่าดีค่ะ
ผมมีเรื่องจะปรึกษาพี่ยินดีครับ ผมสับสน ว่าควรจะทำยังไงดี กับผู้หญิงที่คาดเดาอะไรไม่ได้เลยครับ อย่างคุณ วาเนสซ่า
และผู้ที่ได้รับรางวัล Thailand Top Influencer 2017 ได้แก่ คุณ
ภาพที่ทำว่ามีเยื่อใย ภาพที่ทำให้เเพื่อฉัน การแสดงว่าห่วงหวงกัน เธอคิดใช่ไหมว่าฉันคงเชื่อจริงๆในทุกๆถ้อยคำเบื้องหลังแววตาสื่อตรงอ่อนโยนจากเธอฉันรู้ดีหมดแล้ว และไม่เคยคาดคิดมันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงหลอกตาที่เธอสร้างขึ้นมาให้ฉันตายใจมันไม่เคยจะเป็นของจริงแค่ลวงแค่หลอกกันไป แค่นั้น ภาพที่เธอแต่งเติมสร้างมา ทำให้ฉันศรัทธาเชื่อถือ เป็นแค่คนอยู่ในสองมือ แค่เพียงไม่นานก็เลือนลางหายไป ในทุกๆถ้อยคำเบื้องหลังแววตาสื่อตรงอ่อนโยนจากเธอฉันรู้ดีหมดแล้ว และไม่เคยคาดคิดมันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงหลอกตาที่เธอสร้างขึ้นมาให้ฉันตายใจมันไม่เคยจะเป็นของจริงแค่ลวงแค่หลอกกันไป แค่นั้น